สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยถึงภาพยนตร์ที่เป็นผู้เข้าประกวด เป็นภาพยนตร์เทศกาลในเมืองคานส์แล้วก็อีกหลาย ๆ เมืองรู้สึกจะได้รางวัลมาจากเมืองหนึ่งด้วยนะครับ ได้สองรางวัล เดี๋ยวพี่โอขึ้นให้ตรงนี้ นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Sick of Myself เป็นหนังนอร์เวย์ร่วมทุนสร้างกันกับสวีเดนนะครับ แต่เนื้อหาต่างๆอยู่ในนอร์เวย์เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาการป่วยป่วยจิต Sick of myself นี่ก็คือแบบว่าอาการป่วยของตัวเองเนี่ยเบื่อเบื่อตัวเอง Sick of myself มันแปลว่าเบื่อตัวเองก็ได้นะ ก็ถามครูภาษาอังกฤษมาเขาว่าอย่างนั้น เบื่อตัวเอง รู้สึกว่าโลกนี้มันไม่สวย โลกนี้มันไม่น่าอยู่ คือทำยังไงที่เราจะต้อง เป็นจุดสนใจให้คนอื่นมาสนใจเราบ้าง เราอยู่กับคนรอบข้าง คนใกล้ตัวเรา เขาก็มีพัฒนาการ เขาก็มีการเติบโต ใครๆก็ไปหันไปอวยเขาชอบเขาชื่นชมเขา ทั้งๆที่คนนั้นเป็นคนที่เรารัก แต่เรากลับรู้สึกว่าเราถูกทอดทิ้ง เราถูกทิ้งห่าง ห่างไกลออกไปเรื่อยๆ ในขณะที่คนที่เรารักก็สูงขึ้นสูงขึ้น ดังนั้นเราก็จะต้องถีบตัวทำตัวให้เป็นที่น่าสนใจ และนี่ก็คือประเด็นที่มาของ Sick of Myself ซึ่งคนแบบนี้เป็นคนที่เราเจอในสังคมค่อนข้างเยอะนะครับ พี่โอก็เคยเจอคนแบบนี้ และบางครั้งบางครั้งบางคราวเราเองเราก็รู้สึกเหมือนเป็นคนประเภทนี้ด้วยในบางเวลาแต่ตอนนี้พี่โอเป็นเป็นคนปกติแล้วนะ ก็คือ ในอดีตเนี่ยเราอาจจะรู้สึกอิจฉาเพื่อนที่ มันได้ดีกว่าเรา มัน ทำอะไรก็เป็นที่สนใจ แล้วเราเนี่ย ทั้งหน้าตาไม่ดี ทั้งเรียนไม่เก่ง ทั้งไม่มีความสามารถ เราจะทำยังไงดี เราก็อาจจะสร้างเรื่องขึ้นมา อย่างเช่น เราอาจจะเล่าว่าเราไปเจอผี หรือเล่าว่าเราเป็นโรคร้าย อะไรก็ได้ที่ทำให้คนเข้ามาสนใจเรา ครับ เนี่ย นี่คืออาการป่วยจิต Sick of myself อาการเบื่อตัวเอง ไม่ใช่หลงตัวเองนะ เบื่อตัวเอง แต่เมื่อทำให้ตัวเองได้ มีได้เป็นที่สนใจของประชาชนแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมันก็อาจจะเป็นการหลงตัวเอง จนมโนไปต่างๆนานาได้เหมือนอย่างนางเอกในเรื่องครับ เราเคยดูหนังนอร์เวย์มาแล้ว เรื่องที่แล้วพี่ก็เป็นอาการทางจิตเหมือนกันนะพี่โอว่า เรื่องที่แล้วมันมีการเล่นชู้มีการอะไรใช่ไหมพี่โอจำไม่ค่อยได้แล้วหัวใจไม่สงบอยากจบที่เธอนะครับอันนั้นก็หนังรางวัลแล้วก็เข้าชิงออสการ์ด้วย เรื่อง ส่วนหนังนอร์เวย์เรื่องอื่นๆพี่โอเคยดูเป็นหนังภัยธรรมชาตินะอันนั้นก็ ยกไปไม่พูดถึงกันแล้วกันพูดถึงหนังเรื่องนี้แหละว่า ก่อนที่จะดูเนี่ยโชคดีมีคุณผู้ชมเตือนพี่โอว่ามันเป็นหนังโรคจิตนะดูแล้วอาจจะไม่มีความสุขซึ่งพี่โอดูข้อมูลก่อนไปเท่านั้นว่าเป็นหนังดราม่า comedy นะครับซึ่ง comedy ดราม่าก็คือหนังตลกร้ายอย่างเช่นเรื่อง The Menu เมนูสยองเรื่อง Triangle of Sadness มันยอชมาก Smile นี่ตลกร้ายด้วยไหม ไม่ไม่น่าใช่ <laughs> ครับอย่างสองเรื่องนี้เราดูเราก็พอใจถึงมันจะมีความโหดร้ายทารุณ ใดๆเกิดขึ้นก็ตามแต่เนื่องจากมันแฝงมีการนำเสนอที่ตลกเบาสมองมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างผ่อนคลายไปได้เรื่องนี้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าพี่โอไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นหนังโรคจิตพี่โอก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่เตือนพี่โอแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับที่พี่โอดู Triangle ได้สนุกก็เพราะว่ามี น้องน้องอัดซิทูเอ่อน้องอัดหมาแกะหนังกับน้อง น้องซิทูซีน้องน้องการนะครับเตือนว่าหนังมันมีอุจจาระมี เราไม่ควรกินอะไรเข้าไปก่อนที่จะดูอันนี้ทำให้เราดูได้สนุกนะครับไอ้คำเตือนพวกนี้มันไม่ใช่การสปอยนะมันแค่เตือนว่าเราจะต้องระวังตัวอย่างไรบ้างอย่างเช่นใครเป็นโรคหัวใจไม่ควรดูฉากตื่นเต้นสยดสยองอันนี้คือคำเตือนไม่ใช่การสปอยสปอยคือเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะพูดถึงเรื่องนี้ต่อ ก็คือเหตุเกิดขึ้น ระหว่างผู้หญิงที่มีแฟนกำลังได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียงเป็นศิลปินที่ใครๆก็ค่อนข้างชื่นชมเธอก็สร้างเรื่องขึ้นมาให้น่าสนใจอย่างเช่นแพ้อาหารกินอาหารไม่ได้ เพื่อให้คนมาฟังเธอนะครับในขณะที่ ก็เหมือนกับแย่งความสนใจจากคนที่ควรจะเป็นที่สนใจ นั่นแหละ และในที่สุดเธอก็ไปค้นพบยาชนิดหนึ่งซึ่งทำให้เกิดอาการทางโรคผิวหนัง เนี่ยทีนี้ถ้าเธอมีอาการทางโรคผิวหนังอย่างนี้คนก็จะมองเธอเธอเห็นว่ามันเป็นความสวยงามนะเธอไม่เห็นว่ามันเป็นความน่าเกลียด และเธอก็ทำได้สำเร็จในที่สุดเธอก็เป็นโรคผิวหนังซึ่งหมอ หมอจะตรวจก็ไม่ให้ตรวจแล้วก็ไปอ้างว่าหมอตรวจไม่เจอว่าเป็นโรคอะไรเรียกพยายามเรียกมีเพื่อนเป็นนักข่าวก็เรียกสื่อมวลชนมาทำข่าว อะไรประมาณนี้เพื่อให้ตัวเองดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ คิด ฝันเตลิดเปิดเปิงไปต่างๆนานา พี่โอ ตัดคะแนนตรงนี้แหละไอ้ตรงภาพฝันกับภาพจริงนี่พี่โอบางดูไปเรื่อยๆเราแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นส่วนที่มโนอันไหนมันเป็นส่วนที่ความเป็นจริงนะครับไม่ว่าความที่เธอประสบความสำเร็จหลังจากที่หน้าตาอัปลักษณ์แล้วเนี่ย เป็นนายแบบเป็นนางแบบ มันเป็นมโนหรือเป็นเรื่องจริงพอพอเราคิดว่ามันเป็นมโนแล้วอ้าวสรุปแล้วเธอได้ถ่ายแบบจริงเหรอ อะไรประมาณนี้ซึ่งพี่โอก็งงๆแล้วเวลาเข้าสถานบำบัดด้วยอาการป่วยจิต ตอนแรกอันนี้เราพอเข้าใจนะว่าไปเพราะว่า เอ่อสังคมรอบข้างบีบบังคับเธออะไรประมาณนี้ หรือว่า เป็นการบำบัดผู้ป่วยทางจิตจริงๆ ก็เป็นเรื่องที่ ดูไปก็ลุ้นไปนะครับว่าเธอจะ สร้างเรื่องขึ้นมาอย่างไรจะทำร้ายตัวเองอย่างไรบ้างและการทำร้ายตัวเองของเธอนั้นก็ทำร้ายคนอื่นค่อนข้างมากนะครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พี่โอดูได้เพลิดเพลินพอสมควรได้คะแนนใน เว็บมะเขือพี่โอจำไม่ได้แล้วแต่ว่า ไอ เอ็ม ดี บี รู้สึกจะได้คะแนนสูงพอสมควรนั้นได้เจ็ด กว่าเฉลี่ยเจ็ดเต็มสิบนะครับซึ่งพี่โอดูแล้วเนื่องจากได้รับคำเตือนทำให้พี่โอเตรียมใจล่วงหน้าพี่โอก็เลยรับสถานการณ์ในเรื่องนี้ได้แล้วก็ติดตามเตลิดเปิดเปิงไปกับเรื่องกับนางเอกว่าไอ้การป่วยจิตของเธอเนี่ยมันจะหนักหนาขนาดไหนจะทำอะไรได้ขนาดไหนแต่เนื่องจากพี่โอก็ไม่ได้ชอบหนังที่นำเสนอเรื่องราวของ คนโรคจิตที่ดูแล้วสลดหดหู่นะซึ่งถ้าเราตัวเราเองเนี่ยถ้ามันมันตรงกับตัวเราเราอาจจะชอบแบบคนที่โจ๊กเกอร์ที่รู้สึกว่าโดนกดดันก็จะชอบโจ๊กเกอร์นะครับคนที่โดน เป็นกลุ่มคนที่โดนกดขี่จากสังคมมักจะชอบหนังประเภทที่โดนกดขี่แต่ผู้หญิงคนนี้ มันไม่เหมือนกันไงมันไม่ได้โดนกดขี่แต่เธอ หาแสงเองอ่ะเหมือนหาแสงเหมือนหิวแสงมันมันคนละอาการกันกับโจ๊กเกอร์คนละอาการกับคนที่โดนเหยียบย่ำนะครับนี่เขาอยู่เธอก็อยู่ของเธอดีๆซึ่งถ้าเธอดิ้นรนทางอื่นมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่อาจเธออาจจะไม่มีความสามารถก็เลยต้องใช้วิธีที่มันไม่ค่อยเหมาะสมนี้พี่โอก็เลยให้เรื่องนี้ได้ประมาณเจ็ดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับดูแล้วก็สะใจ ว่า เออในที่สุดคนอย่างนี้ก็ควรจะเข้าโรงพยาบาลเข้าสถานบำบัดไปถ้า ในชีวิตเราต้องเจอคนแบบนี้เราจะมี การรับมือการจัดการได้อย่างไร แรกๆเราก็อาจจะเห็นอกเห็นใจนะครับคนสมมติคนที่อายุน้อยไม่ค่อยได้เจอเนี่ยเราก็จะเป็นห่วงสมมุติว่าเขาเป็นเพื่อนเราเป็นพี่น้องกับเราเราก็เป็นห่วงว่าเออ ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมไอ้นั่นไอ้นี่แล้วเสร็จแล้วเราก็โดนเร่งเร้าโดนขอนั่นขอนี่มากขึ้นทุกทีทุกทีจนเราเสียเวลาในชีวิตความเจริญเติบโตความเบิกบานในชีวิตของเราก็เหี่ยวเฉาลงไปเรื่อยๆมันคือเราใกล้คนชนิดไหนเราก็จะโดนแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะเขาอาจจะดีขึ้นแต่เราอาจจะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเขาไม่พัฒนาตัวเองไม่อัพตัวเองไม่ยอม สู้เพื่อตัวเองขึ้นมา ก็ เราก็หลีกเลี่ยงคนแบบนี้พี่โอก็เคยมีเพื่อนแบบนี้ก็ปัจจุบันก็บล็อกแล้วเลิกคบแล้วไปหลายคนนะครับไล่ให้ไปตายแล้วไปตายก็ก็มีบ้างเหมือนกัน มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยอะจะทำยังไงได้เพราะว่าคนแบบนี้ก็เปรียบไปก็เสมือนบัวใต้น้ำนะครับไม่เจริญทำยังไงสักวันก็คงเป็น อาหารของเต่าปลาช่วยอะไรไม่ได้ก็ต้อง ให้เขาอยู่ในที่ชอบที่ชอบของเขาที่ถูกที่ควรก็คือสถานบำบัดหรือโรงพยาบาลที่เฉพาะทางแบบนี้ไม่อยากให้คนแบบนี้มาเป็นภาระให้กับสังคมนะครับ ก็เป็นหนังที่แสดงการป่วยจิตได้ค่อนข้างดีแล้ว ก็ดูแล้วก็สลดหดหู่นะ <laughs> ดู กลับมาดูหนังตลกกลายเป็นดูแล้วเครียดกว่าเดิม ขอบคุณคุณเก่งสิริชัยที่เตือนพี่โอนะครับ พี่โอก็ มีความเห็นด้วย แต่ก็ให้คะแนนเนื่องจากว่าหนังมันนำเสนอได้ค่อนข้าง ถูกต้องตรงกับความเป็นจริง แล้วมันก็โดนเราในส่วนหนึ่ง โดนไม่ใช่โดนตัวเราเราไม่ได้เป็นคนแบบนี้ เรามีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคนแบบนี้อยู่ส่วนหนึ่ง มันก็เลยทำให้ รู้สึกว่าหนังตีแผ่ข้อเท็จจริงค่อนข้างได้ อย่างคนที่อย่างตอนที่เธอไปแกล้งหมาเพื่อจะให้หมากัดเนี่ย นั่นก็เป็นอาการโรคจิตชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ โดนด่าก็สมควรแล้วอ๋อเรื่องนี้ซับไตเติลแปลค่อนข้างหยาบคายนะครับ หยาบคายมากไปหน่อย ที่จริงเรียกว่าอีบ้าเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องไปถึงขนาดอีเฮียอะไรอย่างนี้มันพี่โอว่ามันก็เกินไปเนาะ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ